สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะ สำหรับใครก็ตามเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาละวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปดวงภาพรวมในปี สองห้าหกแปด สำหรับชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนและราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก จนถึง ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด ผู้ที่เกิดในราศีมีนตั้งแต่ สิบเก้า เดือนสอง จนถึง ยี่สิบ เดือนสาม ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ จนถึง ยี่สิบสอง เดือนสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไง จักรวาลกำลังจะจัดสรรสิ่งใดมาให้กับคุณลูกดวงนะคะ เอาละมาดูกันนะสำหรับพลังงานนี้นะคะอาจจะตรงกับบางท่านหรือไม่ตรงเลยก็ได้ เนื่องจากเป็นดวงภาพรวมนะคะสำหรับใครที่อยากเช็ค energy ส่วนตัวดวงของตัวเองจริงๆจังๆเลย ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้เลยตามหน้าจอตรงนี้สำหรับใครอยากคุยส่วนตัวกับแม่หมอแนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันสำหรับคนที่อยากเช็คดวง รวมหนึ่งปีนะคะ แนะนำจองหนึ่งชั่วโมงดีที่สุดนะคะ จะได้เก็บรายละเอียดและเจาะลึกกันเนาะเอาละมาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกกล่าวหรือเล่าสิ่งใด เกี่ยวกับพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกันบ้างค่ะ ดวงของคุณกำลังจะเจอกับอะไรเก้าถ้วยนะคะ Pride and Wishes Fulfill นะคะ คุณจะได้เติมเต็มนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นสิ่งดีๆ energy ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่างเช่นถ้าคุณมีความคิดว่าคุณอยากจะลองไปเรียนอะไรบางอย่าง เพื่อมาเติมเต็มจิตใจของตัวเอง อยากลองสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยากที่จะแบบลองพัฒนาจิตใจศักยภาพและความสามารถของตัวเอง หรืออยากซื้ออะไรบางอย่างเพื่อมาเติมเต็มความต้องการ มองว่าในปีหน้าจะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ คุณพอใจในชีวิต เรารู้สึกว่าเราอยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ ชีวิตของคุณจะมีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความก้าวหน้า มีความสมหวังนะคะ เพราะว่าคุณปรารถนาอะไรก็แล้วแต่ มัน มันจะแลดูเหมือนเรารู้สึกกอดอก แล้วก็ภูมิใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาในชีวิตนะคะ ในปีที่แล้วคุณอาจจะเหนื่อยมามากก็ได้นะ พอมาเข้าสู่ปี สองห้าหกแปด มันก็เลยรู้สึกได้ว่า เออ เนี่ยชีวิตของเรามันดีขึ้น เพราะว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำผ่านมาในช่วงที่เออมันแล้วแล้วมาในชีวิตนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะ แลดูแล้วพอใจกับกิจการการงานที่เราเคยลงทุนลงแรงทำไปเยอะนะคะ กับงานที่เราพยายามพิสูจน์ตัวเองนะคะ เป็นชีวิตที่อยู่ในจุดของการรู้สึกอิ่มเอมกับความสุขใดๆนะคะ Page of Coin นะคะ Admiration and Money News นะคะ จะมีจังหวะและโอกาสดีๆ ทางด้านการหาเงินทางด้านการสร้างรายได้ ทางด้านเงินเงินทองทองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงแล้วนะคะ Knight of Swords นะคะ แม้ว่าคุณจะพอใจในชีวิตนะ ที่